มาครับผมวันนี้มา เจอน้องชาย นะครับผม ลูกชายนะครับลูกชาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกินดีอร่อยดีครับผม อ่าอันนี้เพิ่งมาถอยมาใหม่นะครับผม เป็นอ่า Mazda สองนะครับผม เป็น Mazda สองนะครับ อ่า นี่เลยครับผม ก็ถอยใหม่ครับเป็นรถป้ายแดงนะครับเป็นมือหนึ่งป้ายแดงที่ลูกค้าขับแล้วก็ เราเป็น คนที่ต่อนะครับซื้อต่อจากรถป้ายแดงมานะครับรถคันนี้เป็นผู้หญิงขับนะครับ เอ่อจะมีทะเบียนอยู่ในเล่มนะครับผม เป็นรถป้ายแดงนะครับ เป็นผู้หญิงขับครับ ออปชั่นข้างในเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เพิ่ง ดาวมานะครับสดสดร้อนๆเลยครับผม นี่ครับ ออปชั่นข้างในก็สปอยเลอร์สวยครับผมดูได้ง่ายๆครับผม นี่เลยครับ ไม้นะครับผมพวงมาลัย ไม่มีร่องรอยนะครับผมในการที่สึกหรอนะครับ อ่านี่คือเป็นกระบอกเกียร์นะครับผมนี่ครับ Reset Function นะครับผม เกียร์ก็เป็นออโต้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสายสำหรับสาย สาย ยู เอส บี นะครับผม อ่ะเราวันนี้ก็มาดูเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผม ทั้งคนขับนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับซึ่งทำความสะอาดดูดฝุ่นได้ง่ายมากครับผม ก็จะไม่มีความเปื้อนมากมายนะครับ ถือว่าสภาพข้างในดีครับผม นี่ครับ ใช้ได้ครับ ส่วนด้านบนหลังคาเป็นไงครับก็โอเคครับผมสวยครับ นี่เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกันครับผมไป ส่วนนี้ก็เป็น ด้านหลังนะครับ สำหรับปุ่มเปิดครับจะเป็นงี้ นี่ครับโอ้โห ด้านหลังกว้างนะครับผมเป็น อย่างนี้เลยนะครับผม กว้างนะครับเราสามารถนะครับ พับเบาะได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะออกคล้ายๆกับแจ๊สเลยนะครับผม แล้วก็ถอดออกได้เลยครับนี่เลยครับ นี่เลย นี่เลยครับถอดออกแล้วก็กดปุ่มเงียบพับเบาะครับ เห็นไหม ตรงนี้ครับผม นี่ครับ สำหรับเราจะ ไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับผมของเราเยอะๆอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถวางไว้ได้เลย นี่ก็จะเป็นรถของเราเองของผมเองนะที่จะมาใช้งานนะครับ ก็เพิ่งซื้อต่อมานะครับผม นี่เลย รถ มือเดียวครับผม มาเลยครับ ติดคอนชั่นดูด้านหน้านะครับ ไฟก็โอเคครับ ส่วนกระจก ปัดทุกอย่างพร้อมนะครับ เครื่องนิ่มครับผม เครื่องใช้ได้ครับ คือตอนนี้ก็ให้ดูเลยนะครับผม ยอดไมล์นะครับ แค่ แสนกว่าโลนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูเอ่อ ส่วนห้องเครื่องกันเลยนะครับผม ไป มาเลยครับ เรียวๆครับ เรียวๆเลย นี่นะครับ นี่ยังสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผม ก็ดูครับห้องเครื่องก็จะเป็นนี่เลยครับ ตามนี้เลยไม่มีเติมแต่งอะไรเลยนะครับผม ไม่มีเติมแต่งไม่มีการอุดนะครับ ไม่มีการ ทำอะไรทั้งสิ้นครับ คือรถเดิมๆเลยนะครับ รถป้ายแดงเลยนะครับผม แต่ตอนนี้เป็นป้ายขาวแล้วครับผมพี่น้อง แต่เพียงแค่ว่า ผ่านคนขับมาแค่คนเดียวครับผม อ่ะ นี่นะครับผม มารีวิวให้พี่น้องได้ดูนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดู ก็สวยครับผม เป็นสีแดงนะครับ คู่กับแม็กใบพัดครับผม แม็กใบพัดเลย